เรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกๆเช้าเด็กคนนี้จะพาแกะไปกินหญ้า ซึ่งเด็กคนนี้เป็นคนที่ชอบโกหก ในวันหนึ่งขณะที่เด็กเลี้ยงแกะอยู่ เด็กคนนี้ได้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านและตะโกนว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาไล่กินแกะผม
หลังจากพวกชาวบ้านได้ยิน พวกชาวบ้านได้รีบพากันไปที่แกะอยู่
ไหนไหนหมาป่าอยู่ไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เจ้าหลอกพวกเราเหรอ
ดูชาวบ้านพวกนี้สิตลกจังเลย ฮ่าฮ่า
น่าโมโหจริง ๆ
หลังจากที่พวกชาวบ้านวิ่งมาแล้วไม่เจอหมาป่า ทุกคนก็พากันกลับด้วยความโมโหและโกรธเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ หลังจากผ่านไปได้สักพัก เด็กเลี้ยงแกะได้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วตะโกนว่า
คราวนี้หมาป่ามาจริงๆแล้ว พวกมันมากินแกะผมแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปกันเร็ว พวกเราไปกันเร็ว
หลังจากได้ยิน ชาวบ้านก็ได้รีบพากันไปที่แกะอยู่ แล้วพบว่าพวกแกะยังกินหญ้าอยู่เหมือนเดิม
ฮ่าฮ่าโดนผมหลอกไปอีกแล้ว
โถเว้ย
หลังจากที่วิ่งกันมาแล้วไม่เจอหมาป่า พวกชาวบ้านก็อารมณ์เสียและไม่พอใจเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ หลังจากผ่านไปไม่นานมีหมาป่าเข้ามากินแกะของเด็กเลี้ยงแกะจริงๆ เขารีบวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วตะโกนว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย คราวนี้หมาป่ามาจริงๆ กินแกะผมจริงแล้ว
เจ้าเด็กนี่มาหลอกพวกเราอีกแล้ว
ฮือ ช่วยด้วย คราวนี้หมาป่ามาจริงนะ
ไม่มีใครไปหลอกเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ
หลังจากตะโกนอยู่นานไม่มีชาวบ้านคนไหนมาช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เพราะทุกคนกลัวว่าจะถูกหลอกอีกครั้ง เด็กเลี้ยงแกะจึงเดินร้องไห้ไปที่แกะอยู่ พบว่าแกะของเขาถูกกินไปหมดแล้ว
ฮือฮือไม่มีใครมาช่วยเลย
ข้อคิด ผู้ที่โกหกย่อมไม่มีผู้ใดเชื่อถือ
โอ้ใน